สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่สิบสามมกราคม
ได้ไหมครับได้ไหมครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
หนึ่งสองสาม
ก็ทางพี่นิ่มโกบอนะครับได้เอารถวีลแชร์มามอบให้กับทาง
ครับขอบคุณครับ
พี่สาวของหลวง
ท่านพระครูมุ้ยพระครูมุ้ย
ของท่านพระครูมุ้ยนะครับอยู่ในวัด
วัดใหม่พิเรน
วัดใหม่พิเรนนะครับก็เดี๋ยวถามความรู้สึกพี่นิ่มนะครับ
ครับก็วันนี้รู้สึกมีความยินดีที่มีโอกาสได้มอบรถกุญแจให้กับพี่สาวผมพระครูมุ้ยครับก็ขอให้โอ้โหพี่สาวได้ มีสุขภาพแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
สาธุสาธุก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมและทีมงานที่ได้นำรถวินแชร์มามอบให้กับโยมพี่สาวของอาตมา
จะถาม
อาตมาก็ในนามน้องชายของคุณนิพาเสนีวงศ์ณอยุธยาหรือพระครูมุ้ยวัดใหม่พิเรนก็ขอบุญอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ ทีมงานของสขอะไรนะสขนิ่ม
ลองนิ่ม
สขนิ่มและก็ทีมงานทุกคนที่มีจิตศรัทธาได้นำมามอบขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนามุ่งมั่นด้วยอายุวันนะสุขภระปณิธานธนฐานสมบัติทุกประการเถิดขอเจริญพร
ถามความรู้สึกพี่ตุ้มหน่อยครับ ครับ
มีความยินดีครับ พูดได้ครับ
สาธุสาธุ
ครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เจริญพรเจริญพร
มาถ่ายรูป